สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถสายคาวาซากิสายวิบากนะฮะ D-tracker สองร้อยห้าสิบ นะฮะ รถปี สองพันสิบ นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะ ภาษีเต็ม หกสี่ รถคันนี้ modify เป็น สามร้อย ซีซี นะฮะ จากร้าน MB Motard นะฮะ วิบากสายทางเรียบนะฮะ เครื่องแน่นๆเลยฮะ ท่อ fmf นะฮะ งานสำเนา จัดว่านุ่มๆ ทุ้มๆ ลั่นๆ พอสมควรนะฮะ เครื่องนิ่มๆ แน่นๆ เลยฮะ รถวิ่งดีมากครับ ระบบไฟครบทุกจุดเลยนะฮะ ยางใหม่นะฮะ หน้าหลังของ Pirelli Rosso นะฮะ สายทางเรียบ รถจัดว่าอะไรแต่งเยอะมากเลยฮะ กระจกมองหลังแต่งนะฮะ แฮนด์แต่ง ไอตัวอะไรเนี่ย ตุ๊กตาแฮนด์แต่ง ปั๊มบนเป็นของ อี อาร์ นะฮะ มือคลัตช์ด้วยฮะ ปลอกแฮนด์แล้วก็การแฮนด์ นะยางหลังใหม่ๆเลย ท้ายยาวนะฮะ ครบไฟครบนะ ภาษีเต็มหกสี่เลยนะฮะ โซ่สเตอร์เรือๆเลยฮะ เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ สวยๆเลยฮะ เอาไปไม่ต้องทำอะไรขี่อย่างเดียวฮะ แรงๆเลย ราคาเปิดอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะฮะ หกหมื่นสามพัน บาท รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะ จะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ยสวยๆลั่นๆเลยเอาไปขี่หล่อๆได้เลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ